พี่น้องจ้าป่านนี้ก็ชวนสีชวนพี่น้องนะคะ มาทำความสะอาดขาเห็ดจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สุคนได้จ้ามาพบมาเจอกับ Easy อีกแล้วพี่น้องจ้ามื้อนี้ไปเก็บเห็ดมากะสิได้มานั่งตัดขาทำความสะอาดจ้ะพี่น้องดีต่อใจนักหนา ผู้ใดอยากกินแกงเห็ดนำโลดบ่มาเอาเห็ดไปแกงจ้า ไปเก็บเห็ดมื้อนี้โอ้ยพี่น้องจ้า อ่อนซ่อนเห็ดหลายจ้านี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า ดังหึบๆเลยพี่น้องคนมึงใหญ่คักใหญ่เนี่ย ทำความสะอาดเห็ดแบบสบายใจ สบายใจ สบายใจ อ้ายดีต่อใจหลายจ้ะพี่น้อง นี่ละความสุขของโลดพี่น้อง แต่อยู่นำธรรมศาสตร์แบบนี้ละจ้ะก็มีความสุขแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเก็บมาแต่ละครั้งนะคะ ถ้าได้หลายโลกก็จะใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะบ่ว่าสิอยากกินแกงเห็ด ดีต่อใจหนักหนา มีโมเมนต์นั่งทำความสะอาดเห็ด โอ้ย มีความสุขหลายจ้ะ ทำความสะอาดเห็ดไปก็นั่งพูดกับ เอฟ ซี ไปพี่น้องจ้ะ เป็นจั่งใด ปีนี้ ฝนตกหลายพี่น้อง ปกตินี่เห็ดสิบ่ทันออกเด้พี่น้อง คือปีกายนี่ลบไปตั้งว่าพุ่น พี่น้องคะ จนว่าปลายเดือนอัน ปลายเดือน กันยาพุ่นเด้พี่น้อง อีกตั้งเดือนพุ่นนะ อีกเป็นเดือนได้เห็ดจั่งสิออก ปีกายนี่ บาดนี้ปีนี้พี่น้องคิดเบิ่งปีนี้ฮอดแต่สิงหา โลดได้เก็บเห็ดผึ้งหวานแล้วก็ถือว่าเร็วพี่น้องจ๋า ถือว่าเห็ดออกเร็วค่ะ สิงหาเห็ดออกแล้ว บาดนี้ดีใจหลาย มีโมเมนต์ได้นั่งตัดขาเห็ด โอ้ย เป็นอีหยังที่มีความสุขหลายเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ความสุขของคนบ้านๆ ก็คือการ ได้เข้าป่าเก็บเห็ดนี่ล่ะพี่น้อง ความสุขของโลดนะคะ โลดมักสไตล์บ้านๆ อยู่แบบบ้านๆ อยู่ง่ายๆ พี่น้องจ๋า ยามมื้อธรรมดามาก็ไปเฮ็ดงาน เลิกงานมาถ้ามีเวลาก็เข้าป่าเก็บเห็ด มันก็ได้โมเมนต์ที่ดีนะนะจ้ะพี่น้องจ๋า แต่อีกอย่างหนึ่งป่าเยอรมันบ่ค่อยมีเห็ดหลายจ้ะ มีแต่พอได้กิน แล้วก็เก็บเห็ดนี่ก็เก็บได้แต่พอได้กินจ้ะ เก็บเห็ดหลายบ่ได้ เก็บได้แต่พอสิกิน อยากกินเท่าใดเราก็ไปเก็บมาไว้จ้ะ เพิ่นก็บ่ห้ามดอกจ้ะ ว่าแต่เรากินเบิด ของโลโลก็เก็บแล้วก็เอามาไว้กินจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย เอาเข้าตู้เย็นไว้เด้พี่น้องจ้ะ เข้าตู้เย็นไว้ หัวใจ เดี๋ยวโรสขออนุญาตตัดก่อนเด้อจ้ะ
บาดนี้รถตัดขาแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำความสะอาดปัดฝุ่นเรียบร้อยแล้วจ้ะ เหลือแต่จะเอาเข้าตู้เย็นจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่กลุ่มพวกนี้คือจะเอาเข้าตู้เย็นนะคะพี่น้อง ส่วนขาก็จะทำเป็นเห็ดสามรสจ้ะพี่น้องจ้ะ
คลิปนี้นะคะพี่น้อง โรสต้องขอโตพี่น้องไปซะก่อนเด้อ ขออนุญาตเอาเห็ด เอาเห็ดเก็บเข้าตู้ก่อนจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย พบเจอกับโรสได้ใหม่แต่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอาเห็ดไปเก็บก่อนเด้อบาดนี้พี่น้องจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ขอบคุณสุผู้สุคน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า